สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีทำไฟก้านพัดนะครับ แบบงอปลายได้ นี้เราตัดเหล็กนะครับเหล็กหกขุนตัดที่สามเมตรนะครับ แล้วเราก็มาซอยออกอีกสามสิบเซนมันจะเหลือความยาวสองเมตรเจ็ดสิบนะครับตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้จะเจาะรูเอาไว้สำหรับ ใส่ตรงนี้นะครับนี่เรา เชื่อมปลาย ใช้เหล็ก แบนมาเจาะรูนะครับนี่ นี่เอาไว้ใส่อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ขั้นตอนของการต่อสายนะครับ วางหลอดเสร็จแล้วต่อสาย นี่เราใส่ท่อหดเข้าไปนะครับแล้วเราก็จะลนแบบนี้เลยให้ความร้อน อ่ะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราจะรัดคีย์บันไทเก็บตรงนี้อีกที ส่วนปลายสาย ตรงนี้เราจะใส่อีกหนึ่งหลอดนะครับโดยเราจะใส่ตัวนี้เข้าไป เดี๋ยวเราจะใส่น็อตนะครับ เราก็จะร้อยน็อตนะครับใส่น็อตแบบนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะล็อกหลอดตรงนี้ เราจะล็อกหลอดตรงนี้นะครับตรงปลายสั้นเนี่ยเป็นหลอดที่สาม นี้เมื่อเราใส่ยึดหลอดแล้วเราก็จะทำการบัดกรีเพื่อความแน่นหนานะครับตรงนี้ แล้วก็จะใส่ท่อหด นี้เราได้บัดกรีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ท่อหดตรงนี้แล้วก็จะ ลนด้วยความร้อนนะครับด้วยไฟแช็กของเรา เก็บงานแล้วก็จะทดสอบให้ดู ก็จะให้เลยทองแดง ครับให้อย่าให้ทองแดงโผล่ จัดให้อยู่กึ่งกลางนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการทำเดี๋ยวเราจะลองเทสดู เห็นไหมครับ นี่ก็ติดแล้ว สามสีนะครับ กลางคืนก็จะสวยงาม เพื่อนๆก็ใครกำลังหาแนวทางในการทำนะครับก็ลองไปทำต่อยอดกันได้เลย ตรงปลายก็จะงอได้นะครับจะเอาสูง งอประมาณไหนก็ได้ ลองไปทำกันดูนะครับ